สวัสดีค่ะน้องปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปัดค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวรูบิกที่เราซื้อมานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาดูรูบิกที่เราเล่นก่อนค่ะ
รูบิกนี้จะราคา ยี่สิบแปด บาทค่ะ
รูบิกสีอันนี้จะราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ
หมายถึงต่อชิ้นใช่ไหมคะ ต่อชิ้นเนาะ
ส่วนรูบิกรุ่นนี้จะแพงที่สุดที่เรามีนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ก็หมุนลื่นอยู่ค่ะ เรามารีวิวรูบิกที่เราซื้อมากันเลยค่ะ
ทุกคนดูสิคะ น่ารักมากเลย เป็นมีโลโก้ Monster Go ด้วยค่ะ
เป็นแกนแม่เหล็กค่ะ ราคารูบิกรุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เขาลดให้ค่ะ
ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เหลือลูกละ สองร้อยยี่สิบ บาท
เดี๋ยวเราไปลองจัดเวลาเล่นกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นลูกบิดตัวใหม่กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่ะ เอาไปวางฝั่งนู้นค่ะ ถ้าเกิดพร้อมดูวางแล้วก็จับเวลานะคะ ปิ่นใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบห้าวิ
หนูเผลอกดแล้วอ่ะ
อ่า คือตอนแรกปัดไม่ได้กดใช่ไหม
ไม่หนูกดแต่หนูเผลอกดอีกทีอ่ะ
เออ เราไม่รู้เลยว่าเวลาปัดที่แท้จริงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยลองอีกรอบนะคะ ปิ่นอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบห้าวิ อ่า กดรีเซ็ตออกก่อน เดี๋ยวลองอีก เป็นไงบ้าง ถือว่าเล่นไวขึ้นไหม ช่วยได้เยอะไหม ช่วยได้เยอะเลยเนาะ แล้วทีนี้เรามาทำรูปแบบ เอฟ ทู แอล กันดูไหม ปัด reset ก่อน <coughs> เรามาทำรูปแบบ เอฟ ทู แอล ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ปัดไม่เป็นไรเพราะว่าปัดเพิ่งเริ่มต้นนะ มา มา ป้าบิดให้ ปิดเอามาให้ป้าก่อน วางไว้ เรามาทำแบบ เอฟ ทู แอล กันดูว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ Monster Go ที่มีแม่เหล็กแล้ว เราจะทำเวลาได้น้อยลงไหมนะ อันนี้ เอฟ ทู แอล นะ น้องปัดจะยังไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ของของ อ่ะ อันนี้ทำแบบ เอฟ ทู แอล นะคะ
อืมนะคะด้วยกัน
ได้ดูเลย อืม เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน เอฟ ทู แอล เราก็จะถ่ายเฉียงเฉียงนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเราก็ต้องถ่ายเฉียงบ้างนะ อันนี้ในรูปแบบ เอฟ ทู แอล นะคะ เพราะน้องๆเพิ่งฝึกได้สองสัปดาห์ยังไม่ค่อยคล่อง
ฝึกแรกๆก็จะยังงงๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีสูตรตายตัวเหมือนแบบมาตรฐาน แต่ว่ามันถ้าทำได้นะ ถ้าจำได้ทั้งหมด ก็จะช่วยลดเวลาลงให้ทำต่ำกว่าหนึ่งนาทีได้ ซึ่งตอนนี้น้องกำลังฝึกอยู่อาจจะไม่คล่องนะคะ ต้องขออภัยคนดูด้วยนะคะ ถ้าคาดหวังว่าจะให้น้องทำแบบว่า สามสิบวิอะไรเงี้ยยังยังไม่ถึงขั้นนั้น
F T เอฟ ทู แอล รอบแรกสำหรับการถ่ายคลิปนะ ปกติก็ฝึกแล้วแหละ ฝึกมาสองสัปดาห์แล้ว ไม่เป็นไร ทำดีที่สุด เดี๋ยวเราชำนาญขึ้นมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าดูใน YouTube นะ คนที่เล่น เอฟ ทู แอล รอบแรกๆเลยนะ เขาจะงงๆ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน พอเขาเริ่มจับทางได้แล้วอ่ะ ทำต่ำกว่าหนึ่งนาทีทุกคน
แล้วพอชำนาญไปเราก็ทำได้ สามสิบวิอ่ะอืม โอเค สองนาทีสามสิบหกวิ พี่ปัดได้ไหม ให้พี่ปิ่นช่วยไหม อ่าโอเค งั้นพี่ปัดทำไป อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ step ที่สองนะคะ จากการที่เราทำมาตรฐาน เด็กๆทำมาตรฐานได้เก่งแล้ว เขาก็จะต้องมาเรียนรู้ เอฟ ทู แอล เพื่อจะทำเวลาให้ได้เร็วขึ้น ที่แอดมินถามว่าให้ช่วยแก้ไหม แอดมินก็ทำไม่ได้นะทุกคน <laughs> ขั้นตอนแบบมาตรฐานก็ยังทำไม่ได้ คือยังต้องจดสูตรมาดูอยู่เลย แต่น้องๆคือเขาจำได้แล้ว น้องปัดได้สองชั้นแล้วใช่ไหมคะ โอเค น้องปัดได้สองชั้นแล้ว เราไปดูน้องปัดกัน ถามว่าให้เด็กๆเล่นรูบิกได้อะไร ได้ความเครียดของผู้ใหญ่ที่ต้องนั่งเฝ้าดู เอ้ย โอเค ต่ำกว่าห้านาทีดีมาก ดีมากค่ะ อ่า เด็กๆทุกคน พูดถึงประสบการณ์วันนี้หน่อย ที่เราได้เล่นรูบิก ตัวนี้อ่ะ ตัวที่เราซื้อมาใหม่อ่ะ มันมีความแตกต่างจากตัวเก่าๆที่เราใช้อันละร้อยกว่า อันละร้อยกว่าบาท หรือว่า สี่สิบเก้า บาท หรือ ยี่สิบแปด บาทยังไงบ้าง
มันเหมือนลื่น
อ๋อ เดี๋ยวขอตัวรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ น้องปิ่นว่าไงคะ
เร็วมากค่ะ หนูชอบตัวนี้ที่สุดค่ะ หนูก็หนูก็ชอบตัวนี้ที่สุดค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเร็วค่ะ มันมีแม่เหล็กด้วยใช่
มันเร็วกว่ารุ่นร้อย รุ่น สี่สิบเก้า บาท รุ่น ยี่สิบแปด บาทอีกใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกเล่น เอฟ ทู แอล ให้ได้ต่ำกว่า
หนึ่งนาทีสามสิบ
หนึ่งนาทีสามสิบวิค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย